มีแฟนแล้วอ่ะ
มีผัวค่ะ
ว้าย แรงมากมึง
มีทะเบียนสมรสด้วยค่ะ
หยุดพูดกูมีปืนเอาสิมึงพูดมากูยิงนะ
โอ้ยก็หนูพูดตามความจริงอะค่ะ
ไอ้ พอแล้ว
Tinder ต้องเข้าแล้ว
มึงกูปัด Tinder จนโลโก้ลูกไฟสีทองอ่ะกลายเป็นสีขาวครีมแล้วว่ะ
แม่เติมหรือยัง
เขากูปัดแบบปัดปัดปัด
แม่เติมหรือยังคะ
เติมอะไร
เติมรายเดือนไปเลยค่ะ
ฉันรายปีจ้ะ Tinder Go
รายปีแล้วยังไม่ได้ลดทิ้งเถอะค่ะ
มึงกูมีปืนกูยิงนะ
มีกล้องนะคะ
มีจ้าเนี่ยมีสองกล้องด้วยมีหมดแหละจ้ะแต่ไม่มีผัว
หนูเจ็บแทนอยู่นะมีทุกอย่างแต่ไม่มีผัวนี่หนูเจ็บ
สุรินทร์อยู่อีสานใต้ใช่ไหมอยู่ติดเขมรใช่ไหม
จะมีสองแบบค่ะจะมีเป็นสวยแล้วก็เขมรแต่ฝั่งหนูอยู่สวยแต่
หนูอยู่สวยเหรอ
ใช่
พี่อยู่สวย
ไม่สวยหรือหยุดสวย
อยู่สวยอยู่สวย
รักนะรักรัก
มีทิชชู่ไหมอ่ะเนี่ยมีทิชชู่ใช้แล้วอ่ะ
ก็หล่อยก็เหมาะกับทิชชู่ใช้แล้วค่ะ
แป๊บนึง อีช่าง มาไม่สับนงสับหน้าแบบน้องนางแบบก่อนเลยอ่ะ
ก็ขนาดหล่อนออกจากห้องแอร์เรายังเอือดขนาดนี้เราก็คิดดูแล้วกันเจนนี่เราต้องโทษใคร แล้วตอนแต่งที่จริงเขาไม่ต้องสวดหรอเวลาเขาแต่งเธอเขาต้องสวดด้วยปะขอขมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเขาแต่งก่อนแล้วค่อยสวด
ขอขมาใช่ไหมว่าล่วงเกินว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันว่าลงสีฟ้าก่อนดีกว่า
เออสักหน่อยแล้วหัวตาไปสักนิด
ตอนแรกบอกไม่มี reference หายปากไม่หยุดเลย อุ๊ยมีขนตาขนนกติดปะ
ฮะ
เฮ้ย
เกินไปป้า
เป็นแบบกระดกหางสวยอยู่เหมือนผู้หญิงแท้
เอาถ้าเหมือนผู้หญิงมันจะปิดไอ้นี้คนหมดไหมเอา
เดี๋ยวก็ลงสีเพิ่มก็ได้ไงเป็นอะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เป็นไรเอ้ยมึงอะเป็นไรเอ้ย
แล้วหล่อนเป็นอะไรตาย หล่อนเป็นอะไรตาย
ฮะ
ไม่สนุกอ่ะ
โดนแต่งหน้า
ฟังนั่งฟัง
ลองพื้นมึงอะเข้าหน้ากูตายแล้วปากอะปากสีอะไรอะสีชมพูใช่ไหม
ก็ฉีกๆไปเลยประหลาดไปเลยหน้าก่อนแต่งประหลาดกว่านี้อีก
หรออันนี้ก็แต่งสวยไม่ได้แต่งประหลาดใช่ไหมนี่คือแต่งสวยใช่ปะ
สวยเนี่ยคือแก้ไขแล้วค่ะ
งองานแก้ไขเหรอ
แต่งหน้าคอนเซ็ปต์กบจุดเด่นเน้นจุดด้อย
กบจุดเด่นเน้นจุดด้อย
ปากคนสีละ
แดงเข้มปะ
เออ
ได้ไหม
ได้
ได้แดงเข้มแดงเข้มดี
เราปากเหมือนขอบโคก
ดีปากไม่เหมือนมึงนะ
แต่เราถ่ายนานสุดเลยนะฉันดูในรายการอ่ะ
อีนั่นค่ะถ่ายนั้นสุดค่ะใช่ค่ะ
หรอ ปังมาก
สวยไหม
ปังมากปังจริงไม่ปังคุง
ปังคุงนี่ ปังจริงไหมปังคุงนะ
ปังจริงไม่ปังคุง
สวย
นอกเหนือจากจะเคยเป็นถ้ำใต้น้ำมาแล้วนะคะ ที่นี่ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ทำให้เรือหางยาวเนี่ยกลายมาเป็น signature ของที่นี่ เนื่องมาจากว่าเจมส์บอนด์เนี่ยเขายืนอยู่บนเรือหางยาวนะคะ เรือเนี่ยแล่นเข้าไปช้าๆตัดๆๆๆนะคะ
เล่นเข้าไปยังไงนะคะ
ช้าๆนะคะนั่นเรือนะคะ
เสียงไม่เหมือนเสียง
แล้วก็เจมส์บอนด์เนี่ยยิงต่อสู้กับศัตรูของเขานะปัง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 แล้วระเบิด
ยิงยังไงนะคะ
ตั้ม ปัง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 แล้วระเบิด
ระเบิดยังไง
ตั้มนะคะแล้วตกน้ำนะคะทำให้อ่าวปิเละเนี่ยนะคะต้องควบคู่กับเรือหางยาวนั่นเองนะคะจาก
อ๋อ
ภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์
เขาพูดดีกว่าเราจัดรายการมา400ประเทศทำไงดีอ่ะเหมือนเขาเป็นคนจัดรายเหมือนเขา
ความรู้ทำไมแน่นกว่าเราเยอะมากเลยว่ะ
แม่
เทคโอเวอร์รายการนี้ไปแล้วอะ
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ซีเรียสแม่ควรซีเรียสเนี่ยเพราะว่าเขาให้ข้อมูลแล้ว
ทำไงดีอ่ะข้อมูลเขาแน่นแล้วเขาตลกด้วยอะทำไงดีอะแก
ตรงนี้ไงคะที่บอกว่ามันเป็นถ้ำเมื่อสมัยหมื่นปีที่แล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงบริเวณนี้เลย
ตรงเนี้ย
บอกว่า
เออ
ตรงนี้เหรอคะอ๋อตรงนี้นี่เองที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นถ้ำเมื่อหมื่นปีที่แล้ว
ใช่ค่ะตรงเนี้ย เพราะว่าเจอแล้ว ร้อนมากอีกาว อีเปรต เอ้ยอ๋อเหรออุ้ยเอ้ยอากาศดีนะ โอ้ยตายแล้วเนี่ยยืนอยู่แล้วรับลมดีมากเลย
อ๋อแต่หน้ามาไม่ปิวเลยนะ
เออเนี่ยมันจะลมมันอยู่ข้างล่างโอ้ยทะเล
อ่า คัด
เคยมาแล้วมาอีกทำไมหลายรอบแล้วอีพี่กูเพิ่งมาจนสิ้นปีด้วยเอออีพี่สไปก็พูดมากเหลือเกิน เอ้า คุณพี่ให้ข้อมูลเก่งมาก
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆ คุณแม่
โอเค
สายตาดูจริงใจ
อ่ะ ฝั่งนี้คัดบ้างคัด
เทยเที่ยวไทย